ฝนตกแค่วันเดียวนะครับทำให้แย่เลยนะครับ การหว่านข้าวนะครับปกติใช้คนกั้นไม่อยู่นะครับ วันนี้ลองใช้รถครับน้ำลึกขนาดนี้นะครับ จะลงได้หรือไม่นะครับ ข้าวปลูกก็วางยายเต็มพร้อมที่จะหว่านแล้วนะครับ แต่วันนี้มาดูสภาพครับ มาฟังการตัดสินใจของแม่ร้อยว่าจะทำยังไงต่อนะครับ เหตุผลที่แม่ไม่ให้มานาตอนกลางคืนคนเดียวนะครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับตรงรถแล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมไม่ควรมาคนเดียว โทรไปบอกแม่นะครับว่าพี่นีกำลังจะกลับแล้วนะครับ ให้รีบขึ้นมาครับ แม่ไม่รู้ครับ รีบขึ้นมาใหญ่เลยนะครับ มาเจอกำลังไหว้พระอยู่พอดีเกือบไม่ทันครับ
หอมแก้มยายตังไปซื้อหนมนะหอมแก้มยาย หอมแก้มยาย
บอกพี่อื่นด้วย
บอกพี่อื่นเดินทางปลอดภัยค่ะ
บ๊ายบายกอดกันกอดกันกอดพี่ก่อนเร็ว กอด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 พี่อื่นก่อน ฝนตกแค่วันเดียวนะครับ น้ำเต็มหมดเลยนะครับ แต่ที่กั้นของเสือที่ทำไว้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็คือขาดนะครับ นี่ก็เลยตัดสินใจใช้รถไถลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าน้ำมันลึกนะครับ นี่นะครับ ภาพเมื่อวานนี้นะครับ ที่ฝนตกนะครับ ก็คือตกไม่แรงมากนะครับ แต่ตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับ จนจะถึงเช้านะครับ เนี่ยครับ แต่มาดูสภาพวันนี้ครับ เต็มหมดเลยครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะหว่านได้หรือไม่นะครับ เลยตัดสินใจถามแม่ร้อย แม่ร้อยก็บอกว่า หว่านเลยนะครับ เพราะว่าไม่ทันแล้วข้าวปลูกก็ได้แช่แล้วนะครับ เสือก็ ขอแม่หว่านลองดูนะครับ
ท้องฟ้า เอาบาดนี้
สำหรับปีนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผลที่ออกมานะครับ แต่ปีหน้าน่าจะดีกว่านี้นะครับ ปีนี้ขอเก็บประสบการณ์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ๆมารอชมได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าจะห่างหรือจะยังไงนะครับ หรือว่าจะไม่เกิด อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เสือก็รอลุ้นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งเอาน้ำออกอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆนะครับ ที่ไปทำตามเสือนะครับ ที่ว่าถ้าออกกำลังกายนะครับสำหรับใครที่ได้ผลนะครับ เสือก็ขอยินดีด้วยนะครับ สำหรับเสือเองก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่เสือกำลังตักอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเศษพวกเศษวัชพืชที่รถปั่นนะครับ ปั่นแล้วมันไม่จมลงไปในโคลนนะครับ พอโดนน้ำแล้วเขาก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าอยู่แบบนี้เราต้องตักออกนะครับ ถ้าไม่ตักออกเวลาเราพ่นข้าวใส่นะครับ มันจะไปอยู่ข้างบนนะครับ ข้าวของเราจะไม่ลงพื้นนานะครับ ทำให้ข้าวไม่เกิดบริเวณนั้นนะครับ เราต้องตักออกให้หมดครับ ตรงนี้นะครับ แม่บอกว่าใครอยากได้ทำเลยนะครับ แม่ให้ทำนะครับ เสือก็เลยทำเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่นาไม่เท่ากันนะครับ ต้องแปลงให้เท่ากันนะครับ ถึงจะได้ข้าวนะครับ ตรงนี้ ก่อนกลับนะครับ แม่ดับเครื่องรถไถไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เสือก็กลัวข้าวจะตายนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะนะครับ เสือก็เลยแอบมาติดเครื่องไว้นะครับ มาคนเดียวนะครับ แม่ก็บอกว่าอย่าไปคนเดียวนะครับ กลางคืนนะครับ ที่นาไม่รู้ว่า เป็นอะไรนะครับ เสือก็เลยลองมาดูนะครับ อาจจะเป็นเพ่องูตัวนั้นนะครับ เพราะว่าแม่เจองูใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็เลยไม่อยากให้มาคนเดียวครับ น้องไอวามาเล่นกับยายอึนแล้วก็มาเล่นกับพี่นีเกือบจะทุกวันตั้งแต่มาจากเกาหลีนะครับ แล้วน้องก็ติดด้วยครับ แต่ที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าพี่จะกลับเกาหลีนะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าน้องจะเป็นยังไงครับ ไม่รู้ว่า จะมีอาการยังไงนะครับ เพราะน้องไม่น่าจะรู้หรอกครับ ว่าเขาจะกลับแล้ว
หมูเนื้อกินอ่ะ เฮ้ย มันกัดอีหลี อันเด ไอ้บ้า
ไอ้วา 먹었는데 찍은 거야.
ไม่รู้จักแล้วเนาะ ไป
아이, 진짜. 아버지, 아버지. 나 따라 지나가는데. 아버지. 또 잡으러 가는 것 같은데. 안으로 가는 건가? 아니, 벌레 잡으러 가는 거. 여기서, 아니! 아버지! 여기 있잖아! 오예! <laughs> 부딪혔어, 또. 와!
พอน้องมาเล่นกับพี่นะครับ พี่เห็นน้องอยากดู iPad พี่ก็เลยให้น้องดูนะครับ
อย่าดูใกล้ลูกเอาออกไกลๆอย่าดูใกล้
ปกติถ้ากลับไปแบบนี้ถ้าอยู่บ้านเสือก็ไม่ให้ดูจออยู่แล้วครับ
นี่ดูแบบนี้ อย่าดูใกล้ เอื้อนเอื้อนพูดอะไรเอื้อนเอื้อนเอื้อนควักวับวับอยู่
เรื่อย
ไปไหนลูกอ่ะจะไปไหนไอวาโอ้ลูกข่อยให้อีกแล้วนี่ วา วามาเร็ว รถออกมาเร็วๆรถออกมาแล้วลูก มาก่อนเร็ว
เอองูไปขึ้นรถย่างเดียว
ระวังระวังรถระวัง อย่าเพิ่ง ระวังรถอย่าเพิ่งไปรถอย่าเพิ่งไป ระวังรถอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้วารถอย่าเพิ่ง
ไอ้มาขึ้นรถ ขึ้นรถ เอาไว้เขาได้ไปน้ำเด้อ
เราบอกป้านีเดินทางปลอดภัยแล้ว
มาเร็วๆบอกพี่อื่นด้วย
มา บอกพี่เดินทางปลอดภัย
กอดหน่อยกอดหน่อย
บ๊ายบายกอดกันกอดกันกอดพี่ก่อนเร็ว
ค่ะ
กอดหน่อยกอดหน่อย
กอดกันก่อน
กอดหน่อยกอดหน่อย
เอา
เร็วๆกอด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 พี่อื่นก่อน
กอดหน่อย
เริ่มรู้ตัวแล้ว
เก่งจังเลย อื่นกอดอื่นแล้ว
ติดพี่นะครับ
ย่านคนไห้
ติดพี่ยายอื่น
ว้าวกัน ไอ้บ้าเดี๋ยว
ดี
วันนี้พี่นีกลับนะครับเดินทางจะกลับเกาหลีแล้วครับ
ไปย่านคนไห้มันเด่นว่ะ
ไอตอนนั้น
อีหยังคือไปอุ้มน้องคืนในสันนิลา โอ้แต่ ค่อยไปรับอยู่นู่น
คนที่ไห้ได้ป่าน
ครับ
ย่าจะพาไปวัดก่อน
ไปไหนลูกจะไปไหนคะ ไปส่งน้องไป
เดี๋ยวไปหาอยู่วัดไปเลย
ไป
มา
ไปไหม ไปขึ้นไปเลย
เดี๋ยวให้ตอนไปหาอยู่วัด
ครับ
ไป
เอ้า
บอยไอ้กลับมาครับคุณลุงอยู่แม่นบ่ลุง
โอ้
ดีใจบ่ไอ้ว่าได้ไปแม่บุญ
ดีใจดีใจตอนนี้ก็ดีใจแล้ว
เดี๋ยวจะมีคนร้องไห้นะครับวันนี้ นี่แหละเธอนี่แหละเธอนี่แหละ
มันว่าจะไปส่งนี้เหรอ
ก่อนจะกลับก็จะไปไหว้ หลวงปู่ที่วัดเรานะครับ เหมือนที่พี่ซอมาเสือหรือว่าเสือจะไปเกาหลีแบบนี้เสือก็จะไปกราบก่อนครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย
เสียงแอคโค
ว่านะ
ขอให้เดินทางปลอดภัย
เอาเพิ่นมีประตูได้บัดนี้
เปิดอยู่
เปิดอยู่
เห็นประตูแล้ว
มันเรียกประตูแมว
นี่ครับ
มันหลงมาข้ามมันแล้ว
หลวงปู่ทาสนะครับ
ผู้ใดถวาย
ปู่ทาสบ้านกุดแก้ว
เสียงสาว
เดี๋ยวคนจะพาไปกราบพระนะครับไอ้วาพาพี่อื่นไปกราบพระด้วยนะลูก
มาพาพี่อื่นไปกราบพระนะ มาทำเป็นไหม
โอ้ยเป็นไอ้วาเนี่ยเป็นอยู่แล้ว
เป็นเบิด
มาวาลงมาทางนี้ลูก มาดิเขาลงแล้วมากราบพระก่อนเร็วใส่รองเท้าให้น้องก่อน
โอ้ย
ไปพาอื่นไป
ไปพาพี่ไปไหว้พระนะ เอาพี่อื่นไปด้วย พี่อื่นไปไหว้พระด้วย เอาพี่อื่นไปด้วย เอาพี่อื่นไปด้วยลูก
เด็กขี่รถน้ำเขา
เพื่อนนะ
รอกราบพระนะ
เอาหัว ไปเอามาอีก
กราบละ
ว่าไม่เอาลูก ว่าไม่เอา เด็กเด็กไม่ต้องเอาก็ได้ เด็กไม่ต้องเอาก็ได้ลูก
นั่งดูไอ้วากราบน้ำป้า
นี่เด้อกู สมรักษาลูกหลานเด้อที่จะหาเงินหาคำก็ได้ ปีนึงมาเทนึงเบิ่งลูกเบิ่งหลาน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เห็นนะไอ้ว่าเนี่ย
ลอยขึ้นมาจากนาครับ บอกว่าพี่นีกำลังจะกลับ ขึ้นมาจากนา
ไปกลับไหน กลับเกาหลี อ่ะหอมแก้มยายด้วยนะหอมแก้มยายนะไปซื้อหนุนนะหอมแก้มยาย หอมแก้มยาย โอ้ยแก้มผสมลูกหละ
ด้าบ๊ายบายบ๊ายบายยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก ไปยายร้อยโชคดีเจ้าทุกกัน
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยได้ โอ้เอาย่ามาอุ้มเขาย่าเขาจะให้อุ้ม
เออนี่อย่างคิดถึงพี่เขาเออ พี่กลับบ้านลูกพี่กลับบ้านพี่กลับบ้านแล้ว อื่นอื่น อื่นบ๊ายบายอื่นลูก
สำหรับพี่นีนะครับกลับเกาหลีนะครับ วันที่ 18 นะครับ เดินทางจากอุดรนะครับ ไปกรุงเทพครับ ขึ้นเครื่องวันที่ 19 นะครับ เรื่องราวของน้องไอวาและก็พี่เยอึนนะครับ พี่น้องต่างแดนกันนะครับ มาเจอกันความรักความผูกพันนะครับทำให้คิดถึงกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ